สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะครับ Revo Rocco 2020 ใหม่นะครับ แปลงเป็นตัวหน้า Fortuner Gr 2021 นั่นเองนะครับผมมาในความหล่อเหลานะฮะในสไตล์ GR นะครับผมแต่มาในคราบของตัว Fortuner GR นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะครับ Dual Projector Lens นะฮะไฟ LED นะครับผมพร้อมกับชุดสายแบบเต็มระบบไม่ต้องตัดต่อสายนะครับผมแก้มข้างนะครับ กันชนด้านหน้าเบ้าไฟตัดหมอกช่องลม รวมถึงไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะฮะที่มาแบบของตัว Legender นั่นเองนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ท่านใดมี Revo อยู่อยากจะแปลงหน้าเป็นตัวFortuner GR แบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ